ศาสดาองค์สุดท้าย ศาสดาองค์สุดท้าย เรียบเรียงโดยโทมัส ชักรู แม้ว่าท่านมูฮัมหมัด จะเป็นศาสดา แต่ท่านก็ไม่เคยสร้างสิ่งอัศจรรย์ใดๆเดิมท่านไม่ใช่คนที่น่าเลื่อมใสศรัทธา ไม่ได้ เรียนหนังสือ ไม่ได้เริ่มภารกิจใดจนอายุ 40 ปี แต่เมื่อท่าน ประกาศโองการแห่งพระเจ้านำโลกไปสู่ศาสนาที่แท้จริงท่านได้ถูก เยาะเย้ยและถูกหาว่าเป็นคนบ้า เด็กๆทำให้ท่าน สะดุดล้มและผู้หญิงขว้างปาท่านด้วยสิ่ง ปฏิกูลท่านถูกเนรเทศจากเมือง เมกกะ บ้านเกิดสาวกของท่านได้ ฝ่าทะเลทรายตามไปเมื่อท่านสั่งสอนได้ 10 ปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากการไม่ยอมรับจาก ผู้คนความยากไร้และการถูกเยาะเย้ย 10 ปีผ่านไปท่านจึงได้เป็นผู้นำของชาวอาหรับทั้งมวลปกครองเมกกะและเป็นศาสดาแห่งศาสนาใหม่ของโลกซึ่งกิน อาณาบริเวณไปถึงแม่น้ำดา นูบทางตะวันออกของยุโรปและเทือกเขา พิ เรนีสระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนก่อนที่กระแสจะ อ่อนกำลังลงกระแส แห่งพลังทั้งสามคือพลังแห่งคำสอนการสวดมนต์ที่ทรงประสิทธิภาพ และจิตใจอันภักดีต่อพระเจ้า อาชีพของท่านไม่มีความหมายแต่อย่างใดท่านมูฮัมหมัดถือกำเนิดในครอบครัวยากจนที่นครเมกกะเนื่องจากเมกกะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อแห่งโลกเป็นเมืองแห่งหินศักดิ์สิทธิ์กะบะ หุเป็นเมืองแห่งการค้าแต่เนื่องจาก สุขอนามัยในเมืองนั้นไม่ดีนักเด็กๆชาวเมืองจึงถูกส่งไปเลี้ยงดูในทะเลทรายโดย พวกเบดูอินชาวอาหรับที่ท่องเที่ยวไปตามทะเลทรายท่านก็ถูกเลี้ยงดูมาเช่นนั้นเติบโตเข้มแข็งมาจากน้ำนมของแม่นมที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อนท่านช่วยเลี้ยงแกะและในไม่ช้าก็มีหญิงม่ายจ้างให้ท่านเป็นหัวหน้ากองคาราวานท่านท่องเที่ยวไปทุกที่ในตะวันออกกลางพูดคุยกับผู้คนที่มีความเชื่อแตกต่างกันมากมายและได้สังเกตเห็นความตกต่ำลงของคริสตศาสตร์ นิกชนที่มีความขัดแย้งกันระหว่างนิกายต่างๆ เมื่อท่านอายุ 28 ปี นางคอดิยะหญิงม่ายได้เฝ้ามองท่านด้วยความพึงพอใจและ ได้แต่งงาน กับท่านบิดาของนางได้จัดงานฉลองสมรสขึ้น ท่านได้ดื่มกินและนางได้พยุงท่านขึ้นรับคำอวยพรจากญาติทางพ่อของนาง 12 ปีต่อมาท่านมูฮัมหมัดก็ได้อยู่ อย่างร่ำรวยและได้รับความเชื่อถือท่านค้าขายเก่งมากต่อมาท่านได้ท่องเที่ยวไปในทะเลทรายจนวันหนึ่งท่านกลับมาพร้อมกับบทแรก แห่งคัมภีร์ อัลกุรอานและบอกนางคอดิยะว่าทูตแห่งสวรรค์ กาเบรียลได้ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าท่านแล้วกล่าวว่าท่านคือผู้นำสารของพระเจ้า อัลกุรอานคือพระ วจนะของพระเจ้าที่ได้รับการเปิดเผยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดแห่งชีวิตของท่านมูฮัมหมัดท่านไม่ใช่กวีไม่มีพรสวรรค์ด้านภาษาแต่คัมภีร์อัลกุรอานที่ท่านได้รับและท่องสวดด้วยศรัทธามีคุณค่ายิ่งกว่าบทกวีใดๆที่นักกวีได้ รจนาขึ้นสำหรับชาวอาหรับแล้วนี่คือสิ่งอัศจรรย์ถ้อยคำแห่งสวรรค์เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่เป็นบทกวีที่มี พลานุภาพคัมภีร์อัลกุรอานกล่าวว่าสำหรับพระเจ้าแล้วมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันและโลกควรเป็นรัฐแห่งความเสมอภาคอิสลามณบริเวณลานหินกะบะหุท่านมูฮัมหมัดได้เสนอแนวความคิดนอก รีตของท่านและพยายามทำลายความเชื่อในเทวรูปต่างๆถึง 360 องค์ เหตุองค์การนี้ได้ นำไปสู่การที่ท่านถูกเนรเทศออกไปจากเมืองอย่างไรก็ตามความเชื่อในเทวรูปเหล่านี้เป็นตัวชักนำในชนเผ่าต่างๆเข้ามารวม กันในนครเมกกะและเกิดการติดต่อ ค้าขายขึ้นในที่สุดเหล่าพ่อค้าแห่งนครเมกกะขึ้นซึ่งท่านมูฮัมหมัดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของท่านและ แล้วท่านก็ได้เปลี่ยนแปลงดินแดนแห่งทะเลทรายนี้และได้แผ่ขยายอำนาจออกไปทั่วโลกศักราชแห่งอิสลามได้เริ่มต้นขึ้นนอกดินแดนแห่งทะเลทรายได้เกิดเปลวไฟ ที่ไม่มีวันดับกองทัพแห่งความเสมอภาครวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้และพร้อมจะ ตายโดยไม่สะทกสะท้านท่านมูฮัมหมัดได้เชื้อเชิญชาวยิวและคริสเตียนให้เข้าร่วมกับท่านสำหรับท่านแล้วไม่ใช่การสร้างศาสนาใหม่ท่านกำลังเรียกร้องให้ทุกคน ที่เชื่อในพระเจ้าเข้ามารวมกันด้วยความศรัทธาเดียวกัน ถ้าชาวยิวและคริสเตียนยอมรับคำเชิญของท่านอิสลามก็จะครองโลก แต่พวกเขาไม่ยอม พวกเขาไม่ยอมรับความคิดใหม่ของการปฏิรูปแห่งมนุษยชาติของท่านมูฮัมหมัด เมื่อกองทัพของศาสดาเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มไม่มีใครถูกฆ่าเนื่องจากศาสนาศรัทธาต่างกัน แต่อีกหนึ่งศตวรรษต่อมาเมื่อนักรบในสงครามครูเสดเข้าเมืองได้กลับไม่มีการละเว้นคนมุสลิมผู้หญิงและเด็กเลย แต่อย่างไรก็ตามคริสเตียนได้รับเอาไอเดียหนึ่งของคนมุสลิมคือมหาวิทยาลัยสถานที่แห่งการเรียนรู้ ศรัทธาบทที่ 5 การเสนอแนะตัวเองบทที่ 7 จินตนาการและจะอธิบายเพิ่มเติมอีกในบทที่ 13 จิตใต้สำนึกและบทที่ 14 ศักยภาพแห่งสมอง ประสบการณ์ที่ได้สะสมมาประสบการณ์ที่ได้สะสมมาเราอาจพบประสบการณ์ที่มนุษยชาติได้สะสมไว้ในห้องสมุดสาธารณะที่ทันสมัยเราจะได้ประสบการณ์ที่ได้สะสมไว้อีกส่วนหนึ่งจากการเรียนการสอนในโรงเรียนและวิทยาลัยซึ่งมีคุณภาพและได้มาตรฐาน การปฏิรูปคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตมีผลดีต่อการเก็บข้อมูล ความสะดวกในการนำไปใช้และช่วยเพิ่มศักยภาพในการจัดระเบียบข้อมูล การทดลองและวิจัย การทดลองและวิจัยในแวดวงวิทยาศาสตร์และทุกอย่างย่างก้าวของชีวิต ผู้คนส่วนใหญ่ได้เก็บรวบรวมจัดกลุ่มและบริหารจัดการข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใหม่ทุกวันมันจะเป็นแหล่งความรู้ที่คุณใช้ ถ้าหากคุณไม่สามารถหาความรู้ได้จากประสบการณ์ที่เก็บสะสมไว้ และอาจต้องใช้จินตนาการสร้างสรรค์ร่วมด้วย ทุกวันนี้เนื่องจากมีการปฏิรูปคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต การตีพิมพ์และเผยแพร่ข้อมูลทำได้รวดเร็วมากจนแทบไม่มีช่องว่างระหว่างการศึกษาวิจัยและการนำไปประยุกต์ใช้เป็นความรู้เราอาจได้ความรู้จากแหล่งที่เรามักจะละเลยไปเราสามารถแปรเปลี่ยนความรู้นี้ที่ได้มาให้เป็นพลังได้ด้วยการจัดการกับความรู้เพื่อนำไปสู่แผนการที่ชัดเจนและนำแผนนั้นไปลงมือปฏิบัติ ถ้าคุณพิจารณาที่มาแห่งความรู้ทั้งสามจะเห็นว่าค่อนข้างยากที่จะได้ความรู้มาแม้ว่าคุณต้องสร้างความรู้ขึ้นมาด้วยการพึ่งพาตัวเองเกือบทั้งหมด คุณก็ยังจำเป็นต้องเปลี่ยนมันให้เป็น แผนปฏิบัติการก่อนอยู่ดี แต่ถ้าแผนการใหญ่หรือมีรายละเอียดมากคุณจำเป็นต้องหาคนมาร่วมมือกับคุณในการที่จะบริหารจัดการความรู้ เพื่อเพิ่มความสามารถของคุณในการ เปลี่ยนแผนการให้เป็นพลัง